สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 20 กรกฎาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 6 กับ 9 50 52 53 56 58 59 90 92 93 95 96 98 99 เนาะ 582 693 296 685 จับคู่ลุ้นก็ 5885 6996 8998 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปบ่าย 3 กับ 6 5 กับ 8 30 31 32 35 36 38 60 62 63 65 68 69 653 658 368 358 จับคู่ก็ 36 63 58 85 68 86 3553 เนาะ จีนบ่ายของเรานี่ไปเข้า VIP เช้า 3 ตัวแตกเลยเด้อ แล้วก็เข้าจีนบ่าย 3 ตัวแตกเหมือนกันเนาะ ก็ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นเอานะคะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้า เช้าลุ้นบ่ายเด้อ ลุ้น VIP เช้าบ่ายนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางเนาะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ